นะครับ มุมระหว่างเข็มยาวกับเข็มสั้น มันก็คิดจากเอามุมเข็มยาวกับมุมเข็มสั้นมาลบกัน เป็นการหาผลต่างเนาะ มุมอะไรเยอะกว่าก็เอามุมนั้นตั้ง นะ ถ้ามุมเข็มยาวเยอะกว่า ก็เอามุมเข็มยาวเป็นตัวตั้ง ถ้ามุมเข็มสั้นเยอะกว่า ก็เอามุมเข็มสั้นเป็นตัวตั้ง ครูยกตัวอย่างเวลาแรกครับ 14.28 น 14 นาฬิกา เข็มสั้นน่ะมันยังอยู่แถวแถวเลข2อยู่เลย เนี่ยลูกดูภาพ เข็มสั้นอยู่แถวเลข2ขณะที่เข็มยาวเนี่ยโอ้โหมันเกือบจะถึงเลข6แล้ว เข็มยาวมันเยอะกว่าอยู่แล้ว เนี่ย ครูไล่ให้ดูทีละอย่าง ไล่ให้ดูมุมเข็มยาวก่อน เทียบกับแนวอ้างอิงเนี่ยครับ28ถ้ามาถึงเลข6คือ30 28นี่ตรงนี้ครับ ขาดอีก2ช่องจะถึงเลข6ขาดอีก2ช่องเล็กโอเคนะ1นาทีเข็มยาวมันจะหมุน6องศา28นาทีก็หมุน28คูณ6ได้168เนี่ยครับ มุมเข็มยาว168นะเทียบอยู่กับแนวอ้างอิงนะครับเลข12เทียบอยู่กับแนวอ้างอิงเลข12ตรงเนี้ย เดี๋ยวคุณจะเขียน168กำกับไว้ว่าเป็นมุมที่ทำกับแนวอ้างอิงเลข12อยู่นะครับ แล้วมาหามุมเข็มสั้นบ้าง ถ้าเป็น 14.30 คือต้องอีกแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเลข2กับเลข3แล้วใช่ป่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครับแต่ก็เกือบถึงแล้วแหละเนี่ยแถวๆนี้ละ รู้ดูนะ2ช่องใหญ่ นี่2ช่องใหญ่ครับช่องใหญ่ละ30นะกับอีก28นาที28นาทีแต่ละนาทีเข็มสั้นหมุนได้อีก 0.5 องศาใช่ไหม ลูกก็ คิดตรงนี้บวกเข้าไปอีก ตรงนี้ก็อีก14ก็เป็น74องศา เนี่ยครับ เข็มสั้นทำมุมกับแนวอ้างอิง74องศา ดังนั้นภาพนี้ครูเขียนทั้งสองเข็มร่วมกันเลย เนี่ยลูกจะได้เห็น เนี่ยตอนนี้มุมเข็มสั้น74มุมเข็มยาว168มุมระหว่างเข็มก็คือตรงนี้ลูก ช่วงนี้ครับ ลูกจะเห็นว่ามุมเข็มยาวมันเยอะกว่าใช่ป่ะ ข้อนี้ก็ต้อง เวลานี้จึงต้องใช้มุมเข็มยาวตั้งลบมุมเข็มสั้น งงๆไหม มุมระหว่างเข็ม นี่มุมระหว่างเข็ม ตอนนี้จึงใช้ มุมเข็มยาวลบมุมเข็มสั้น เห็นไหมครับ นะ เนื่องจากตอนนี้มุมเข็มยาวมันเยอะกว่าเนาะมันก็เลยใช้มุมเข็มยาวลบมุมเข็มสั้น อ่ะ มีตรงไหนที่ลูกงงๆกับเวลานี้ไหมครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกเวลาหนึ่งซึ่งกลับกันมุมเข็มสั้นเยอะกว่าบ้าง นะครับ เนี่ย 17.14 น. เนี่ย มุมเข็มสั้นเยอะกว่าแล้วตอนนั้นนะครับ